เจริญธรรมค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสารานีสุนีชื่อเล่นชื่อน้ำใจค่ะ มาจากกลุ่มสีแดงค่ะ วันนี้ก็มาลงปฏิบัติฐานงานที่ริมมูลที่สวนของปู่เถาค่ะ วันนี้ก็มาถอนหญ้า แล้วก็มาหยอดเมล็ดค่ะ ผลงานและงานปฏิบัติการจะเป็นไง ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
คือที่จริงก็ประทับใจทุกกลุ่ม <laughs> คือที่ประทับใจทุกกลุ่มเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมอะนะเป็นวัฒนธรรมที่ ราชธานีอโศกหรือว่าชาวอโศกของเราพยายามจะสร้างวัฒนธรรมอันนี้ขึ้นมาเนี่ยคือการโหมแหงเนี่ยที่จริงวัฒนธรรมอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่ดีมากสมัยโบราณก็จะเป็นอย่างนี้ แต่นี้เราก็มีวัฒนธรรมอย่างนี้ก็ เราก็ได้เด็กนักเรียนมาด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้พาเด็กเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ดีงาม แต่ที่จริงแล้วเรื่องงานเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนสำคัญที่สุดก็คือ ที่ปู่ได้กล่าวไปแล้วว่ามันเป็นการสร้างวัฒนธรรมเนี่ยนะซึ่งถ้าเราทำกันไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นวัฒนธรรมต่อเนื่องแล้วได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชุมชนของเราเนี่ย มันเป็นการสอนคนรุ่นใหม่ก็คือเด็กนักเรียนสำคัญที่สุด
เจริญธรรม ผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ
สาธุ
วันนี้พวกหนูก็ได้มาถอนหญ้าค่ะ สนุกดีค่ะ อบอุ่น
แกล้งพูดว่า
ไม่แกล้งค่ะ
อ๋อจริงใจ
ทำข้าวโพดตายไปหนึ่งสองสามสี่ห้าต้น <laughs> ไม่แล้วหนูไม่ได้ตั้งใจทำมันตาย <laughs> ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าวันบวรมีอาทิตย์ละครั้งหนึ่ง นานๆได้มาทำกิจกรรมร่วมกับผู้ใหญ่ค่ะ ก็ได้รู้จักผู้ใหญ่มากขึ้น วันนี้ก็สนุกค่ะได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆทำไปหัวเราะไปไม่เบื่อค่ะ แล้วก็ อุปสรรคก็คือขี้ดินติดตีนค่ะ <laughs> มันเยอะมากเลย ขี้ดินขี้ดินติดเท้า <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วเวลาเดินแล้วมันก็หนักด้วย แล้วก็เลยต้องมานั่งแคะแล้วก็ไปทำต่อ
ระหว่างน้ำหนักกับดินไหนหนักกว่ากัน
โอเคค่ะ เราจะไม่พูดเรื่องน้ำหนักนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
คือดินครับ ดินติดจอบแล้วก็ติด รองเท้าครับ เดินไปมันก็หนักครับ ดินบางที่นะครับ มันก็ จมลงไปเลยครับ เวลาเราเดินไปครับ แค่นี้แหละครับ
เยอะเปล่าน้ำหนักก็เยอะเปล่า
โหท่านไม่ไม่พูดเรื่องนี้แล้วท่านเปลี่ยนเรื่อง ก็สนุกครับ อากาศไม่ร้อนครับวันนี้ ก็อากาศอุ่นดีครับ แค่นี้นะครับ
จริงมารู้สึกว่ามันเป็นความรวมกันที่มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มันกลมกลืนกันไปได้แล้วก็ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญกับเด็กดี คุยกับเด็กดีมากเลยคุยกัน หนูเป็นยังไงชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้เห็นว่าผู้ใหญ่ สัมพันธ์กับเด็กไม่ได้ว่าทำของตัวเองคนเดียวรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลง ไปในในทิศทางที่ทุกคนให้ความใส่ใจกับที่จะเป็นขบวนการกลุ่มอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันจะมีต่อไปยืนยาวเพราะว่าพระครูเน้นว่ากสิกรรมธรรมชาติมันเป็นงานหลักของชาวอโศก
เนี่ยสันติภาพที่แท้จริงคือไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันสร้างสรรค์ในสิ่งดีที่เกิดขึ้นในสังคม ถึงแม้จะเป็นสังคมกลุ่มเล็กแต่ว่าก็เกิดขึ้นในสังคมเนี้ยนะสังคมก็มีแต่แย่งชิงกันใช่ไหมเด็กก็แย่งชิงกันไม่อยากจะเสียสละเอาแต่ใจตัวเองนะแต่สังคมของเราเนี่ยสังคมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เป็นตัวอย่างของสังคมโลก ที่เขาต้องมาศึกษา แต่เด็กจำไว้เลยนะในอนาคตเขาต้องมาศึกษาสังคมแบบนี้แหละทำยังไงช่วยเหลือกันได้ทำยังไงเกื้อกูลกันได้ทำยังไงดูแลกันได้นะด้วยช่วยทั้งเด็กช่วยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยเด็กนะทำงานให้ประสบความสำเร็จไปได้